วันนี้โยม หมอมาตรวจ โควิดให้ นะ ทำสวอปให้ในวัดนะเกือบหมดวัดนะ แต่ไม่หมดเพราะว่า เครื่องมือมีมา20 ชุดถึงจะได้ นะมันก็พวกที่ พวกแม่ครัวพวกอะไรที่จะต้องออกไป ตลาดไปอะไรบ่อยๆตรวจ ก็ปรากฏว่า คนที่ตรวจแล้วเนี่ยไม่มีใครเป็นโควิดนะ ยกเว้นคนที่ยังไม่ได้ตรวจ <laughs> เดี๋ยวก็คง รออีกสัก 2-3 วันนะ เห็นว่าทางรพสต.มี มาอีกชุดหนึ่งนะใครที่ยังไม่ได้ตรวจก็จะได้ตรวจให้ครบนะ จะได้สบายใจ นะ หลายคนก็ ทานยานะ ถามบางคนก็บอกทานยาแก้โควิดอยู่แล้วตอนนี้ ไม่ต้องตรวจก็ได้ นะจริงแล้วพระก็ฉันอยู่โยมส่งชายขาวมาให้ฉัน นะ ฉันแค่ปรับภูมิ คุ้มกันนะไม่ได้ฉันอะไรเยอะแยะ แล้วก็มีเว้นบ้าง นะ ก็ป้องกันเท่าที่ทำได้ตอนนี้นะ ญาติโยมเข้ามาวัดก็บางคนก็ นะไม่อยากจะเข้ามาเพราะกลัวโควิดนะคนเข้าคนออกเยอะแยะในวัด ไม่รู้ใครเป็นใคร นะ มันก็จะได้สบายใจได้สักหน่อยหนึ่งนะ มีคำถามไหมวันนี้
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ จากคุณปุ๊กกี้ วันนี้เกิดเหตุการณ์บางอย่างที่คิดว่าไม่ถูกต้องเกิดขึ้น ทันใดที่เกิดโทสะโมหะขึ้น เห็นกระบวนการเกิดของมันตลอด ทำให้รู้ว่าจริงแล้วกิเลสและการมีตัวเรายังหนาแน่นอยู่ค่ะ วันนี้เหมือนถูกกิเลสหลอกตีหัวเข้าบ้าน ไม่ทันมันจริงๆค่ะ ต่างจากอารมณ์ขณะนั่งกรรมฐาน โยมรู้สึกว่าอารมณ์ขณะนั่งกรรมฐาน มันละเอียดอ่อนและนุ่มนวลมากกว่าค่ะ ขอความเมตตาพระอาจารย์ด้วยเจ้าค่ะ
มันเป็นเรื่องของสมาธิในขณะที่เรานั่งเนี่ยจิตมันตั้งมั่นนะสมาธิแปลว่าตั้งมั่นนะ ไม่ได้แปลว่าสงบนะ จิตมันตั้งมั่นมากกว่า นะทีนี้พอจิตตั้งมั่นมากกว่าเนี่ยการจิตมีกำลัง การเข้าไปรับรู้อารมณ์อะไรมันก็ทำให้ไม่ไปหลงจมกับอารมณ์นั้นได้ง่าย นะเพราะฉะนั้นสมาธิก็ทิ้งไม่ได้นะ ใครที่สามารถที่จะทรงสมาธิไว้ได้ตลอดทั้งวัน แม้ไม่ได้นั่งสมาธิอยู่เนี่ยก็ถือว่าเก่ง นะมีทักษะดีมันเวลาไปเจออารมณ์อะไรกระทบนะจิตจะวางได้เร็ว นะก็ไม่เป็นไรหรอกนะเพราะบางทีเราก็ไม่ได้มีเวลาที่จะมาฝึก อะไรขนาดนั้นก็ทำเท่าที่ได้ นะเพราะฉะนั้น พระเจ้าถึงได้ตรัสถึงเรื่องของไตรสิกขานะศีลสมาธิปัญญาเนี่ยต้องไปด้วยกัน นะจิตเป็นปกติคือจิตมีศีลจิตตั้งมั่นคือจิตมีสมาธิจิตรู้ทัน อารมณ์ นะทั้งหลายเนี่ยนะนั้นเป็นจิตที่มีปัญญาเพราะนั้นศีลสมาธิปัญญาเนี่ยมันต้องไปด้วยกันไง นะบางทีเรามีอย่างใดอย่างหนึ่งนะมันไม่ทัน มันไม่ได้นะเพราะการที่จิตเป็นปกติตั้งมั่นรู้เท่าทันเนี่ยเป็นเรื่องที่ จะทำให้ รู้ทันอารมณ์แล้วก็วางอารมณ์เหล่านั้นได้เร็ว นะอันนี้เป็นเรื่องของพลังภายในซึ่งบางที นะก็ต้องอาศัยการที่ นะแพ้มั่งชนะมั่งนี่แหละนะฮะ เผลอมั่งนะดีกว่าไม่เคย รู้ไม่เคยเห็นมันเลยนะเมื่อก่อนนี้เราไม่เคยรู้เคยเห็นมันเลย เวลาหลงไปในอารมณ์ต่างๆเนี่ยไม่เคยรู้ทันตัวเองเลย อัตตามานะทิฏฐิอะไรก็ไม่รู้ท่วมหัวท่วมหูไปหมดจนทั้งมองไม่เห็น นะตอนนี้เราเริ่มที่จะเห็นมันบ้างแล้วตอนนี้รู้ไม่ทัน เอาไม่อยู่นะก็ยังดีกว่าที่ไม่รู้ซะเลย นะอย่างน้อยเราก็ได้เริ่มเห็นหางมันมั่งก็ยังดีนะไม่เห็นหัวมันเห็นหางมันมั่งก็ยังดี นะกว่าจะรู้ตัวอีกทีก็ถูกมัน ควบคุมจิตไปเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยก็ยังดีกว่าที่ไม่รู้เอาซะเลย นะต่อไปมันก็จะมีความระมัดระวังมากขึ้นเองนะความระมัดระวังนั่นแหละคือตัวสติ นะหรือคือตัวอัปปมาทธรรมความไม่ประมาทเนี่ยเดี๋ยวมันเกิดเอง นะมันก็ ต้องไปอย่างเงี้ยแหละนะมันไม่มีวิธีการอย่างอื่นหรอกนะ แต่มันรู้ทันทุกครั้งก็ไม่สนุกเลยนะ นะรู้บ้างเผลอมั่งนี่แหละมันของสนุกนะดูมันเข้าไปนะ
จากคุณนีน่าขอส่งสภาวะค่ะ จำได้เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 2564 กัลยาณมิตรทางสวีเดนได้ถามโยมว่า นีน่ารู้อยู่หนึ่งหรือรู้อยู่สอง วันนั้นโยมตอบพี่เขาไปว่า นีน่ารู้อยู่สอง ก็คือเห็นสิ่งที่ถูกรู้ แต่วันนี้เข้าใจคำถามของพี่แล้วว่า รู้อยู่หนึ่งเป็นเช่นไร คือตรงไปตรงมา รู้อยู่หนึ่งคือไม่มีความหมาย ไม่ตีความหมาย ไม่มีอะไรเลย คือแค่รู้ น้อมกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์เจ้าค่ะ
นั่นแหละแล้วแต่จะบัญญัติศัพท์กันไปนะ นะ สรรพสิ่งเป็นหนึ่งเดียวนั่นแหละนะฮะไม่มีอะไรแบ่งแยก นะ มันเป็นเอกลักษณ์นะมันไม่เป็นไตรลักษณ์นะเวลาเราเห็นกันจริงๆนะเห็นแต่ความเป็น นะ อนัตตาเป็นความเป็นอนัตตาแต่มันโดดเด่นเวลาเราฝึกไปเรื่อยๆนะ ความเป็นอนิจจังทุกขังนี่ตอนนี้เราเริ่มเห็นมันชัดขึ้นชัดขึ้น แต่ความเป็นอนัตตานี่นะยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ก็ดูมันเข้าไปอย่างนี้เรื่อยๆ นะ มัน พอเราฝึกรู้ฝึกดูไปเรื่อยๆเนี่ยนะสภาพจิตมันเริ่มเลิกให้ค่า เลิกให้ความหมายกับทุกสภาวะทุกอารมณ์ จะอะไรก็ช่างมันจะดีไม่ดีก็ช่างหัวมัน นะไม่วุ่นวายอะไรกับมันเลยนะเราไม่วิ่งตามมันด้วย นะมันจะป่วนก็ปล่อยให้มันป่วนไปนะไม่ไปป่วนไปกับมันมันจะดีก็ปล่อยให้มันดีไปไม่ไปดีกับมันอะไรเงี้ย นะจิตเป็นปกติเป็นกลางมันอยู่อย่างนั้นเป็นหนึ่งเดียวอยู่ นะ
จากคุณไหม สภาวะวันนี้ นอนดูสภาวะกายที่ป่วยด้วยใจที่เป็นกลาง และยอมรับเจ้าค่ะ องค์ภาวนาคือความปวดที่แสดงอาการเกิดดับ มีปวดมาก ปวดน้อย ตามแต่เขาจะเป็น เราฝืนธรรมชาติไม่ได้ นอกจากทำใจให้ยอมรับ น้อมกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์เจ้าค่ะ
นะทำใจให้ยอมรับกับใจที่มันยอมรับเนี่ยบางทีมันก็คนละความหมายนะไปดูให้ดี นะทำใจนี่แปลว่าเราพยายามที่จะฝืนมันพยายามที่จะบังคับใจให้ยอมรับความจริง กับตัวใจที่ยอมรับจริงๆที่ยอมรับความเป็นไตรลักษณ์ของมันเนี่ยนะมันจะไม่มีความรู้สึกว่าต้องฝืน นะต้องอดทนต้องอะไรทั้งสิ้นนะมันเหนือความอดทนพวกนั้นไปละ นะมันเป็นกลางมันสบายอยู่ไม่วุ่นวายนะมันทุกข์ขนาดไหนก็ ไม่วุ่นวายไปกับมันอย่างเงี้ยนะ มันเป็นธรรมดาของมันอย่างนั้น นะ วันนี้โยมหมอโทรมารายงานว่า พ่อน่าจะเอาไม่อยู่ละนะเพราะว่า ติดเชื้อ ในกระแสเลือดนะแล้วก็ให้ยาแรงสุดแล้วตอนนี้ นะก็เลยคุยกันว่า นะจะทำยังไงระหว่างญาติพี่น้องในฐานะที่ตัวเองก็เคย ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ End of Life มานานนะเคย พูดเคยบอกคนอื่นมาว่านะให้ ปล่อยให้ญาติพี่น้องที่จะเสียชีวิตไปด้วยความ สงบอย่าฝืนธรรมชาติอย่าให้เขาต้องใช้เครื่องมืออะไรมากมาย นะอันนี้ก็เลยต้องวางใจยอมรับนะก็เลยถามแล้วใจเป็นยังไง นะก่อนหน้านี้มันก็ดิ้นรนอยู่แต่ตอนนี้รู้สึกใจมันยอมรับได้ละนะ ว่า ถ้าเราทำเต็มที่แล้วแล้วมันจะต้องเป็นอย่างนี้ก็ต้องเป็นอย่างนี้แค่นั้นเอง นะถ้าไม่หายก็ตายก็มีอยู่แค่สองเรื่อง นะเมื่อทำเต็มที่แล้วเขาไม่ยอมหายกับเราด้วยนะเขาไม่เป็นไปดั่งใจเราก็ต้องยอมรับ เราเองยังไม่ค่อยจะเป็นไปดั่งใจของเราเองเลยในบางเรื่องใช่ไหม นะไม่ต้องพูดถึงคนอื่นแม้จะเป็นพ่อเป็นแม่ก็ตามเถอะนะ ท่านก็มีกรรมเป็นของตนเอง จะไปฝืนกรรม ของคนอื่นเขาก็ไม่ได้นะฮะเมื่อทำหน้าที่ของตัวเองเต็มที่แล้ว ผลเป็นอย่างนี้นะไม่ได้ดังใจเราก็ต้องยอมรับมันให้ได้แค่นั้นเอง นะเพราะในการฝึกนี่มันทำให้มันช่วยให้วางใจได้ง่ายวางใจได้เร็วขึ้น นะบางคนฝึกแล้วก็ มีความรู้สึกเอ๊ะเวลาต้องสูญเสียพลัดพรากจากบุคคลเป็นที่รักมันวางใจไม่ได้ นะคร่ำครวญร่ำไรอยู่นั่นแหละนะนั่นก็แปลว่าไอ้ที่ทำมามันยังไม่ค่อยจะตรงทางเท่าไหร่แค่นั้นเอง นะเพราะถ้าทำได้ถูกแล้วเนี่ยเห็นความเป็นไตรลักษณ์เกิดขึ้นบ่อยๆเนี่ยมันจะยอมรับได้เองว่าไอ้ความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยมันมีของมันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว เราไปบังคับมันก็ไม่ได้มันเป็นของมันอยู่อย่างนั้น นะเราจะรู้หรือไม่รู้มันก็อนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่แล้ว นะจะฝึกหรือไม่ฝึกก็อนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่แล้วนะรูปนามมันเป็นของมันอยู่อย่างนั้น เป็นไปตามกฎธรรมชาติแบบนั้นนะ นี่พอเห็นบ่อยๆเข้าเดี๋ยวมันรับได้เอง นะไอ้เห็นนี่ไม่ใช่ไปนั่งคิดเอานะเห็นมันต้องเห็นของมันจริงๆนะเห็นความเป็นไตรลักษณ์ของมันอยู่ตลอดเวลานะเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติธรรมดาอยู่อย่างนั้น ถ้ามันเห็นอย่างเงี้ย ต่อให้จะต้องสูญเสียพลัดพรากอะไรก็จะจิตใจก็จะเป็นปกติอยู่ไม่วุ่นวาย ยอมรับความจริงได้ง่ายๆ นะเพราะนั้นก็ฝึกกันเอาไว้นะโดยเฉพาะ ในช่วงของโรคระบาดอย่างเงี้ยยังไงก็ต้องเจอ นะเราไม่รู้ว่าเราจะนะไปแจ็คพอตเอาวันไหนก็ไม่รู้เนี่ยนะ นะ แล้วก็เห็นว่าเดือนหน้า นะ เดือนไม่ใช่เดือนสิงหาเดือนกันยาเนี่ยแหละจะถึงจุดที่พีคสุดแล้ววันนี้เราก็เห็นตัวเลขแล้วนะ ตัวเลขในเมืองไทยที่มันพุ่งสูงขึ้นมานะ แล้วก็น่าจะสูงขึ้นไปกว่านี้อีก 2-3 เท่าตัวนะ เพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้ก็ทางรัฐบาลก็เริ่มให้ ประชาชนได้ซื้อ อุปกรณ์ในการตรวจโควิดด้วยตัวเอง ทีนี้ถ้าตรวจเจอ นะตัวเลขยังไงก็เพิ่มนะ พอตัวเองได้ทดสอบแล้วนี่รู้แล้วว่าติดก็ต้องยังไงก็ต้องวิ่งไป หาหมอหายาอยู่แล้วนี่เป็นเรื่องปกตินะท่านตัวเลขก็จะเพิ่ม นะเพราะฉะนั้นถ้าเห็นตัวเลขเพิ่มก็อย่าตกใจ นะเพราะว่าจริงๆเนี่ยมันต้องเพิ่ม นะแล้วมันต้องเพิ่มมากกว่านี้ด้วยนะตอนนี้มันยังไม่มากเท่าไหร่ เพราะที่ตรวจอยู่ในระบบที่มีตัวเลขนี่คือตรวจในระบบของรัฐแค่นั้นเอง นะตอนนี้ก็ชุดตรวจเล็กๆทั้งหลายนี่ก็เริ่มกระจายมาตามรพ.สต.แล้วตอนนี้นะ ก็คงจะใครสงสัยก็จับตรวจกันแล้วไม่ต้องรอไปที่โรงพยาบาลนะถ้าตรวจเจอก็ ยังไงก็ต้องเข้าระบบอยู่แล้วอันนี้เป็นเรื่องปกติอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นก็ วางใจให้ถูกตอนนี้นะปรับใจให้เป็น นะ เรียนรู้จากไอ้ความทุกข์ที่กำลังปรากฏอยู่เดี๋ยวนี้แหละ นะความยากลำบากอะไรทั้งหลายที่มันจะต้องพบต้องเจอเป็นธรรมดามันอยู่อย่างเงี้ย นะเรียนรู้จากมันเดี๋ยวนี้ทันทีเดี๋ยวนี้นะอย่าไปวิ่งหนีมันแค่นั้นแหละ นะฝึกใจให้ยอมรับความเป็นจริงนะใหม่ๆก็ฝึกมันหนักๆเข้าเดี๋ยวไม่ต้องฝึกหรอกมันเป็นของมันเอง มันยอมรับความจริงเองโดยธรรมชาติของมันนะ ในความแก่ความเจ็บความตาย นะ ไอ้ความพลัดพรากอะไรทั้งหลายเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของมันอยู่อย่างนี้อยู่แล้ว นะ ร้องไห้หรือไม่ร้องไห้มันก็เป็นของมันอย่างนี้อยู่แล้วจะทุกข์หรือไม่ทุกข์กับมันก็เป็นอย่างนี้ของมันอยู่แล้ว ในเมื่อมันเป็นธรรมดาอย่างนี้จะไปทุกข์กับมันเพื่ออะไรแค่นั้นเองนะ ในเมื่อมันเป็นธรรมชาติอยู่อย่างนี้จะไปเศร้าโศกเสียใจกับมันไปทำไมแค่นั้นเอง นะถ้าคนฉลาดก็จะคิดออกนะไอ้ฉลาดในความหมายอย่างนี้คือ นะคนที่ ได้ฝึกฝนตัวเองมาพอสมควร นะแต่จนคนอื่นก็ฉลาดทั้งนั้นแหละถ้าจะว่าไปแล้วนะฉันเรียนจบ ชั้นโน้นชั้นนี้มานะ ฉันฉลาดอยู่แล้วไม่ฉลาดเรียนไม่จบหรอกนะอันนั้นมันฉลาดข้างนอกมันไม่ได้ฉลาดข้างใน นะคนฉลาดข้างในเนี่ยอาจจะไม่ได้เรียนจบอะไรมานักหนาหรอกแต่ว่าฉลาดที่จะรู้ทัน อารมณ์ทั้งหลาย อาการที่จิตปรุงแต่งทั้งหลายเนี่ยมันจะฉลาดรู้ทันอารมณ์พวกนี้ นะ เด็กก็ทุกข์แบบหนึ่ง นะเด็กวัยรุ่นก็จะทุกข์ไปอีกแบบหนึ่งนะพออายุมากขึ้นผ่านโลกผ่านชีวิตมาแล้ว เวลาเรามองเห็นความทุกข์ของเด็กๆเราก็จะรู้สึกว่าโอ้มันเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่ว่ามันเป็นวัยของเขาที่เขาจะต้องเรียนรู้นะ พอเราอายุมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย มันต้องเริ่มเห็นความเป็นจริงแล้วนะว่าโอ้ยมันเป็นธรรมดาไปหมด นะ ความแก่ความเจ็บความตายความพลัดพรากอะไรทั้งหลายความเศร้าโศก นะความไม่สมหวังดั่งใจทั้งหลายเนี่ย มันเห็นเป็นเรื่องมันธรรมดาไปหมดละ นะใจก็จะมั่นคงไม่วุ่นวายอะไรไปกับมัน นะอาจจะมีเศร้าโศกอะไรอยู่บ้างก็เป็นเรื่องธรรมดา นะ ความที่เราอยู่ด้วยกันมานานผูกพันกันมานานถ้ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นก็ต้องยอมรับ นะแต่นี้พอเราวางใจอย่างนี้ได้ดีๆแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ นะเวลาเจอเหตุการณ์ที่มันกระทันหันขึ้นมานะมันก็จะไม่วุ่นวายเพราะทุกเรื่องมันกระทันหันไปทั้งหมดนั่นแหละ อะไรเกิดขึ้นในชีวิตนี้ล้วนแล้วแต่กระทันหันดังนั้นเราไม่ได้ คิดเอาไว้ก่อนหรอกว่า มันจะต้องเป็นอย่างนั้น แต่ในความเป็นจริงเราก็รู้ลึกๆอยู่แล้วรู้อยู่แก่ใจทุกคนอยู่แล้วว่า ยังไงมันต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย นะวันนี้จะต้องมีญาติป่วยขึ้นมาก็ไม่ได้แปลก นะวันนี้จะต้องมีญาติตายขึ้นมาก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอีก นะเพราะเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าสักวันหนึ่งก็ต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะแม้กระทั่งชีวิตเราเอง นะเราก็รู้ดีอยู่แล้วสักวันหนึ่งก็ต้องแก่ต้องตายนะแต่ว่า จะไปเศร้าโศกกับมันเพื่ออะไรเงี้ยนะก็ต้องไป ลองคิดในมุมกลับอย่างนี้บ้าง นะมันจะได้ไม่ ไปปรุงแต่งให้วุ่นวายไปซะเปล่าๆเนาะ อ่ะเชิญ
จากคุณโอชิน ช่วยขยายจิตขี้เกียจและกายขี้เกียจด้วยค่ะ ต่างกันอย่างไร เพราะอะไร กราบสาธุเจ้าค่ะ
มันไม่เพราะอะไรแล้วก็เพราะตัว กิเลสตัวหนึ่งที่เรียกว่าถีนมิทธะนั่นแหละที่มันทำงาน มันมาเรียกมันง่ายๆว่าจิตขี้เกียจนะ ไอ้คำว่าขี้เกียจมันคือไม่อยากจะรับอารมณ์อะไรนะ มันก็ผ่านพโลไปขี้เกียจทำงานทำการอะไรเรื่อยเปื่อยไป อยากจะอยู่นิ่งๆเฉยๆเบอเบอเออไป เรื่อยเปื่อยนะสภาพจิตของมันเป็นอย่างนั้น นะ จิตมันถอยออกไปจากอารมณ์เจตสิกมันถอยออกมาจากอารมณ์มันไม่รับรู้อารมณ์ไม่อยากจะรับรู้อะไร นะก็เลยทำให้จิตง่วงๆซึมๆนะง่วงผิดปกตินะซึมผิดปกติอะไรเงี้ยมันจะเป็นธรรมชาติของมันอยู่อย่างนั้นให้มึนให้เบลอให้เอออะไรแปลกๆเหมือนจะตายบางทีนะฮะ นะในคนที่พร้อมที่จะฝึกตัวเองก็ต้องลุย นะถ้าไปนอนให้มันก็พานอนอยู่อย่างนั้นนะทีนี้นะร่ำไรอยู่อย่างนั้น นะแปลว่าจิตเริ่มไปร่ำไรกับอารมณ์นั่นแหละแต่ถ้าเกิดว่า มันเหนื่อยขนาดไหนมัน รู้สึกเพลียขนาดไหนมันฝืนขนาดไหนก็ไม่นอนให้มันถ้าถึงเวลาที่จะต้องปฏิบัติก็ปฏิบัติ ถึงเวลาจะพักก็พักอะไรเงี้ยนะ พอฝืนมันสักหลายๆครั้งหน่อยจนกระทั่งสติเข้าไปรู้ทันไอ้ตัวถีนมิทธะนี้ได้เมื่อไหร่เดี๋ยวมันก็จะนะตื่นขึ้นมาเองนะ มันเป็นอย่างนั้นมันไม่ใช่เวลาที่ควรที่จะต้องหลับให้มันก็อย่าไปหลับแค่นั้นแหละนะวิธีการง่ายๆ นะเวลาเจอถีนมิทธะนี่ไม่ใช่ของเล่นนะ เวลามันอัดแรงนี่มันแรงสาหัสเลยนะตัวถีนมิทธะวิ่งก็ง่วงนะเดินก็ง่วง ทำอะไรอยู่มันก็ง่วงสลึมสลืออยู่งั้นนะไม่ใช่ธรรมดาโดยเฉพาะใครที่มีสภาวะทุกข์ แรงๆเนี่ย นะอย่างคุณโอชินในสภาวะทุกข์เป็นตัวนำอย่างเงี้ยนะ คนที่ปฏิบัติยากเนี่ยก็จะทำให้เวลาเจอฝาอะไรมันจะแรงไปหมด นะเวลาเจอโทสะก็แรงเวลาเจอราคะก็แรงเวลาเจอโมหะก็แรงถีนมิทธะก็แรงอะไรเงี้ยมันจะแรงกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขา นะแต่แรงๆนี่แหละถ้าได้รู้มันสักครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยอาตมามองว่า นะต่อไปจะไม่หลงไปเล่นกับมันนะ มัน โตแล้วเรียนรัดเนาะเจอยาแรงหายเร็วดี ไอ้เนี่ยยาแรงหน่อยนะก็ต้องยอมรับมันนะ เชิญ
จากทาง Facebook Live คุณภาสิริ ขอถามค่ะ เวลานอนหลับไม่ว่ากลางคืนหรือกลางวันจะได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง เพราะอะไรเจ้าคะ
เพราะกำลังของสตินั่นแหละนะ แม้กระทั่งหลับอยู่ ได้ยินเสียงลมหายใจตัวเองรู้ว่าตัวเองกำลังฝันอยู่อะไรเงี้ยแปลว่าสติมันทำงานต่อเนื่องได้ดี นะอันนี้ดีนะไม่ได้เสียหายอะไร นะแล้วก็อย่าไปปรุงแต่งต่อแล้วกันว่าเอ๊ะเหมือนไม่ได้หลับได้นอน นะที่จริงแล้วมันหลับของมันอยู่แล้วแหละนะ ช่วงที่มันหลับหรือจิตลงภวังค์ลึกๆเนี่ยนะมันก็ไม่รับรู้อะไรหรอกนะแต่พอมันพักมันเต็มที่มันก็ถอนออกมาตอนนั้นจะอยู่ในภาวะครึ่งหลับครึ่งตื่น นะไอ้ช่วงครึ่งหลับครึ่งตื่นนี่แหละที่สติจะค่อยไปรับรู้อารมณ์ นะ ต่างๆได้ที่คนทั่วไปเขาไม่รู้กันอย่างเช่นได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง ได้ยินเสียง นะหรือรู้อาการที่จิตกำลังฝันจิตกำลังคิดแล้วปรุงแต่งเป็นภาพขึ้นมาอะไรเงี้ยนะมันจะเห็นภาพอะไรพวกนั้นขึ้นมาแล้วก็มันจะตัดได้เร็วอันนี้เป็นเรื่องที่ ประหลาดอย่างหนึ่งนะคนทั่วไปเขาไม่ได้รับรู้อะไรพวกนี้นะ ก็ดูต่อ นะเอาละหมดคำถามแล้วนะเดี๋ยวเราสวดมนต์กัน